យពីលងនោះលងអ្នកភូមិគ្មានបានដេកបានពូនទេវាខឹងនោះវាទៅអត់បានវិចយកដីខ្មែរទៅតាមហើយខឹងលងនោះលង
กราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านนะครับผมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ในช่องของบ่าวโฮมสายน้ำเซอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้ถือว่าเดือดสุดๆในโซเชียลนะครับผมตอนนี้ ไม่จบไม่สิ้นคนเขมรเนี่ยล่าสุด พี่กันจอมพลังโดนอีกแล้วครับตอนนี้ สาวเขมรถึงขั้นเผาพริกเผาเกลือฉาบแช่ง พี่กันจอมพลังของเรานะครับตอนนี้ฮีโร่ของประเทศไทยนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่า คนเขมรเนี่ย เขาอิจฉา หรือว่าเขาไม่พอใจอะไรคนไทยหรือเปล่าทำไมตามแซะนู่นแซะนี่คนไทยเนี่ย ทั้งที่ แรงงานของคุณแรงงานของเขมรเนี่ย ก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยทำงาน นะครับ จะเรียกว่า ประเทศไทยมีบุญคุณกับคุณ ก็ถูกนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่ง ประเทศไทยก็เป็นที่ทำมาหากินของคนต่างชาติหรือว่าบุคคลต่างด้าวนะครับผม แรงงานเขมรเนี่ยก็อยู่ในประเทศไทยก็เยอะนะครับผม ประเทศไทยมีให้ที่อยู่ให้ที่กินให้ที่พักให้ที่ทำงานมีเงินเดือนกิน ค่าแรงของประเทศไทยเนี่ย ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ วันละ400 500แล้ว แล้วถ้าอยู่ในประเทศเขมรน่ะได้ไหมผมถาม ถ้าเกิดมันได้นะ แรงงานชาวเขมรเนี่ยหลายๆคนเนี่ย คงไม่มาหรอกประเทศไทย ผมพูดถูกไหม บางครั้งน่ะ คนเขมรอีกส่วนหนึ่ง ที่เขา ไม่ได้รู้เรื่องเลย แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย คอยแซะคอยอะไรประเทศไทยเนี่ย คนที่ไม่รู้อ่ะคนที่เขาไม่มีอคติตั้งใจทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่สร้างปัญหาเนี่ย เขาก็โดนเหมารวมไปด้วยแล้วก็ซวยไปด้วย รวมๆแล้วสรุปแล้ว ถูกเหมารวมว่าคนเขมรไม่ดี เป็นเพราะใครก็เป็นเพราะบุคคล กลุ่มหนึ่งนั่นแหละอย่างเช่นคือเนี่ย เรื่องนี้เนี่ย สาวเขมรออกมาพูดถึงพี่กันจอมพลังอยู่ตอนนี้ ถึงขั้น จุดธูปเผาพริกเผาเกลือ ฉาบแช่งพี่กันจอมพลังไม่รู้ว่าไปโกรธแค้นเคืองอะไรหรือเปล่าตอนนี้ในโซเชียลนี่คนเขมรนี่เริ่มแล้วตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้พี่น้องภาคใต้กำลัง ประสบอุทกภัยปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ก็ยัง ชาวเขมรเนี่ย ก็ยังเข้ามาแซะจนได้เกี่ยวกับน้ำท่วมอีกกลายเป็นว่า แซะไปทุกเรื่องเลยตอนนี้ ทั้งๆที่เขาน่ะ เป็นที่ให้คุณได้ทำมาหากิน เป็นประเทศที่รองรับ แรงงาน ทำให้คุณมีรายได้ เลี้ยงครอบครัวทำให้คุณมีอยู่มีกิน เพราะประเทศไทยนี่ไง ถ้าเกิดไม่สร้างประโยชน์ ก็อย่าสร้างปัญหาแค่นั้นเอง คนไทยไม่ใช่ว่าคนใจร้าย ถ้าน้ำใจคุณไม่มีจริงๆ คุณอยู่เฉยๆ ไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องออกมาแสดงอะไรทั้งนั้น อันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ประเทศลาว ดูนะ เขามีน้ำใจไหม ตอนนี้พี่น้องชาวลาวเนี่ยระดมทุนมาช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวจังหวัดใต้ ภาคใต้สงขลานะครับ ที่กำลังได้รับผลกระทบอุทกภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ แต่อย่างน้อยๆนะ200-300 ล้านนะ ก็ตีเป็นเงินไทยนะก็ หลายแสนแล้วนะ นี่คือน้ำใจอ่ะเขาหยิบยื่นมาให้ เดี๋ยวผมจะพา FC ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ไปรับชมเรื่องนี้พร้อมกันครับผม
ឲ្យពីលងនោះលងអ្នកភូមិគ្មានបានដេកបានពួនទេវាខឹងនោះវាទៅអត់បានវិចយកដីខ្មែរទៅតាមហើយខឹងលងនោះលងឥឡូវនេះដាក់សំណែនឲ្យកុំឲ្យមកលងចឹងទៀតឲ្យអ្នកភូមិបានដេកបានពួនពេញភ្នែកណាឥឡូវនេះសំណែនបានរៀបចំរួចរាល់ហើយសែនជូនទៅខ្មោចអាចចំកាន់พลังខ្មោចថៃអានេះឲ្យឯងទូរែកយកទៅឲ្យផុតផុតដល់ឋាននរកទៅមិនបាច់ងាកក្រោយឲ្យពទេខ្មែរសុំតែសុខសុំតែសប្បាយសុំតែសុខសន្តិភាពទេណាចឹងហើយឲ្យឯងទៅឲ្យផុតផុតកុំងាកក្រោយមកលងឲ្យប្រជាជនខ្មែរបានដេកបានពួនចឹងទៀតណាហើយការជាតិក្រោយជាតិណាណាក៏ដោយសូមកុំឲ្យដើរទៅដើមទឹកដីគេដូចជាតិនេះទៀត1 2 3ជីក1 2 3ជីក1 2 3ជីកសាធុលងទៀតអត់យប់ហ្នឹង
អានេះប្រពន្ធកូនវាហ៎។
นั่นแหละครับ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับ น่าจะได้เห็น น่าจะได้ดูไปแล้วนะครับ ว่าพฤติกรรมของสาวเขมรคนนี้เป็นอย่างนี้นะครับผม FC ท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้กล้องวิดีโอนะครับผม